สภาสถาบันอาศรมศิลป์เยี่ยมโครงการฟื้นป่าน่าน
เป็นช่างภาพให้พี่บ้างสิ
ภาพยังไงอ่ะ
คือพี่จะไปกินกาแฟ ตามมา
เกรงมากค่ะ
แล้วตอนนี้คณะผู้บริหารคณาจารย์ก็เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติศรีน่านกันแล้วครับ โดยมีท่านอธิการบดีพร้อมด้วยที่ปรึกษาคณะกรรมการสภาสถาบัน และอุปนายกสภาสถาบัน ครั้งนี้เราได้อุทยานแห่งชาติศรีน่านเป็นเจ้าภาพในการพาลงพื้นที่เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมเยี่ยมชมและถอดบทเรียนโครงการฟื้นป่าน่าน ทั้งนี้เราได้ชวนภาคีทุกภาคส่วนมาร่วมพูดคุยกันในครั้งนี้ด้วย
เป็นแกนนำเครือข่ายรากอากาศน่าน
เป็นประธานคลัสเตอร์กาแฟน่านนะครับผม
ผมมุ่งเน้นในเรื่องของการใช้พื้นที่น้อยนะครับ
มีเพิ่มอีกไหมมีไหม ไม่มีแล้วเนาะมีแค่นี้แหละครับแค่นี้แหละครับ ครับอีก6รายไม่ได้มาครับ
เรื่องวัฒนธรรมเต็มที่แล้วก็จะผมก็จะผลักดันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือที่แปลงนะครับ แปลงผมก็ ตอนนี้ ที่สวนก็จะมีฟักทองนะครับ ฟักทอง
แต่สิ่งที่ผมต้องต่อสู้กับอเนกคือต้องไปหาไป จนสำเร็จขึ้นมาเป็นโครงการขึ้นมา
กว่า จะมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ผมร้องไห้มา เราจะทำเป็นต้นแบบเพื่อที่จะเปลี่ยนว่าไม่ให้เขาว่าเราทำแต่เกษตรกรเชิงเดี่ยวทำให้ดินไหลไปท่วมคน ข้างล่างนะครับ
ที่บ้านขุนสถานของผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่อยากจะเห็นภาพ ความเป็นอยู่ของคนในสัก10 ปีข้างหน้าเนี่ยต่างจากเดี๋ยวนี้ยังไง
ตอนเด็กๆมันไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ ผมอยากเห็นภาพเก่าๆเหมือนสมัยผมเด็กๆ รักษาวัฒนธรรมของเราไว้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อบิวตี้นะคะ หนูอยู่ชั้นป.5 ค่ะ
เมื่ออายุ 20 หนูฝันว่าหนูอยากจะทำอะไร เคยฝันไหมเคยคิดไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่ยังไม่เคยคิด
แต่ว่าทุกคนเห็นแล้วว่า ชาวบ้านกำลังเคลื่อน ใครเติมตรงไหนได้แล้วเราเอาจิ๊กซอว์มาต่อกันน่าจะเป็นโมเดลที่เคลื่อนได้ฝากร่วมกันด้วยนะคะ ฝากช่วยกัน wrap up ให้ด้วย ขอบคุณค่ะ
ที่ผมพอดีเดี๋ยวผมต้องแนะนำครับเดี๋ยวผมมีทีมงาน น้องๆเป็นหัวหน้าฝ่าย ยืนๆหน่อยครับ หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำในฐานะกรมชลประทาน ในฐานะเป็นผอ.โครงการชลประทานน่านเนี่ยผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อน
น่าชื่นชมมากนะคะว่า ขับเคลื่อนงานสเกลนี้ได้ด้วย พลังของการที่มาร่วมกันทำเนี่ยนะ มีตัวสำคัญสำคัญที่ฉันคิดว่าน่าจะลองคิดดูดีๆเนี่ยคือที่บอกว่า มันเปลี่ยนความคิดได้ นั้นไม่เชื่อว่ามันเปลี่ยนได้เพราะหลักสูตร แต่ว่าหลักสูตรเป็นแค่เหมือนกับประตูแรกบอกว่าคุณต้องไปเข้าประตูนั้นมาก่อน ไม่เดินผ่านประตูนี้เราไม่รับ แต่ว่าคนมันไม่ได้เปลี่ยนจริงๆเขาแค่3 วัน 7 วัน แล้วมันเปลี่ยนอีตอนทำแต่เรายังไม่ได้สกัดจริงๆว่าที่เขารู้สึกว่าใช่เลยนี่เลยแล้วยิ่งทำก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันคือตรงไหน
คือที่นี่มีฐานทุนของเครือข่าย ที่พิเศษมาก ก็ไม่มีใครรู้มาก่อนไม่มีสูตรสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ที่เราเคลื่อนการเรียนไปเรื่อยๆกับสภาพความเป็นจริง วิธีคิดเนี่ยเมื่อมันเริ่มเปลี่ยนวิสัยทัศน์มาแล้วเนี่ยมันต้องมีการขึ้นบันไดขึ้นไปว่าเป็นวิธีคิดเชิงระบบที่เรียกว่าทำงานหลายฝ่ายเพราะฉะนั้นโมเดลที่นี่นี่ก็เป็นโมเดลท้าทาย
เราเริ่มต้นด้วยการพูดคุยจากนั้นก็ไปพื้นที่จริงกันครับ พื้นที่แรกป้าใจดวงใจสุปินะ
ข้าวก็ไม่ได้ซื้อค่ะ ปลูกมากิน
เมื่อก่อนป้าใจจะต้องทำข้าวโพด13 ไร่ แล้วก็เอาข้าวโพดไปขายแล้วมาซื้อข้าว แต่ตอนนี้เรามาเปลี่ยนให้แกทำของกินเอง
2 ไร่นี่พอกิน
เหลือกิน
เหลือกิน
เป็นหนี้เท่าไหร่
หนี้150,000
150,000แล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีสักบาทจริงเลย
เหรอ
จ้า
ตัวเบา
เป็นจริงเป็นความจริงนะคะ
รับเลยรับเลย
ยืนใกล้ยืนใกล้ยืนใกล้2 ลูก50 บาทจ้า สวนปัจจัย
จากนั้นเราไปพื้นที่ที่2กันครับจากอุทยานแห่งชาติศรีน่านไปบ้านขุนสถานใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมงครึ่ง
ไลฟ์สดไหมคะ
มีสัญญาณเหรอ
แขกพอใจไหมครับที่ลำบากกว่านี้ครับ อันนี้เนินรับแขกครับ
สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ช่องแอนกัญจนารัตน์นะครับ
แปลงที่2นี้จากเขาหัวโล้นสู่ขุนเขาแห่งความหวัง เราพาทุกคนพบกับเรื่องราวที่น่าทึ่งของเกษตรต้นแบบคุณอเนกแสนซุ้ง
เป็นครอบครัวก่อนค่อยพรีเซนเตอร์มาให้ทำ
อันนี้ลูกชายที่ว่าบอลสวัสดีครับ
ลูกชายและลูกสาวทั้งสอง
ใกล้ๆเนี่ยนะตอนนั้นในข้างนู้นเป็นป่า ของผมมี25 ไร่ ทำโคนลงนา2 ไร่
เนี่ย
เรื่อยๆครับ
นี่ไงถือไปเลย มีแต่ของกิน
โรนไทย
เย้
2 ปีอยู่รอดกับอยู่เป็นนี่ต้องเห็นชัดเนาะแล้วพิสูจน์ได้ นะคะพิสูจน์ได้เป็นโมเดลที่พิสูจน์ได้ใครๆมาเรียนรู้ได้มาดูได้แล้วมีตัวจริงทั้งนั้นนะอันนี้ก็ ขอชื่นชมแล้วก็ขอตั้งความหวังเอาไว้ ท้าทายเอาไว้ด้วย เนาะแต่เราก็จะทำงานร่วมกันไปนะเคียงบ่าเคียงไหล่ ดีไหม
สวัสดีครับ ไปกันครับไปกันเร็วฝนมาแล้วไปแล้วบ๊ายบาย จบภารกิจ ไป
ภารกิจฟื้นป่าน่านนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างต้นแบบกลไกความร่วมมือหนุนเสริมความสามารถในการปรับตัวและอยู่รอดต่อสภาวะโลกร้อนในประเทศไทย สนับสนุนโดยสกสว.ซึ่งได้ขับเคลื่อนร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง สถาบันอาศรมศิลป์ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในครั้งนี้และพร้อมที่จะเดินหน้าพัฒนาหลักสูตรผู้ประกอบการสังคมฟื้นป่าน่านเพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ให้กลับมาพัฒนาบ้านเกิด และเปลี่ยนผืนดินแห่งนี้ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไป ภารกิจในครั้งนี้จบลงแล้วสวัสดีครับ